เป็นบรรจุภัณฑ์ตัวนี้ครับ
หมู่บ้านนี้
อ่าถุงชาอยู่ไหนอ่าตัวนั้น
มีการผลิตถุงผงถ่านดูดกลิ่นที่สะอาดบริสุทธิ์กว่าถ่านไบโอชาถึง
ได้
หก เท่า มีนายรุ้งจำปาทองอายุห้าสิบสามปีประธานวิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาบ้านนอกคอกนา
นี่ครับเราเราร่อนร่อนได้เกล็ด เกล็ดแล้วก็มาใส่ถุงชา ใส่ถุงชาเสร็จเราก็จะมามาใส่กับ packaging ที่ที่เราต้องการ
ที่หมู่บ้านโป่งสามัคคีตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
แล้วแต่เราจะทำ ตรงนี้ก็จะสะดวกในการใช้งานก็คือ
เจ้าของไอเดียที่ผลิตเตาเผาถ่านโดยคิดค้นขึ้นมาเอง
อ่ามีที่แขวน ไปแขวนตามรถยนต์ตามห้องนอนตามตู้เสื้อผ้าตามห้องน้ำ
และถุงผงถ่านดูดกลิ่น
ได้หมดครับ
โดยนายรุ้งได้เผยว่า ตนเองเห็นทางตาลหรือก้านตาลที่แก่และหล่นลงมาจากต้นตาลเต็มไปหมด ซึ่งต้นตาลที่เกิดตามถนนนี้เป็นของดาบวิชัย ปลูกไว้ริมถนนหลายเส้นทาง นอกจากผลิตผลตาลหรือลูกตาลที่สามารถนำไปจำหน่ายได้แล้ว ทางตาลหรือก้านตาล ปกติชาวบ้านจะนำไปเผาทิ้ง ตนเลยคิดค้นทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษว่าจะนำทางตาลที่ร่วงหล่นลงมาจากต้นมาทำประโยชน์อะไรได้บ้าง จึงได้มาคิดค้นและศึกษาดูหลังจากที่นำไปเผาเป็นถ่านเสร็จ เจอรูพรุนในถ่านจากก้านตาลเยอะ ซึ่งทางตาลหรือก้านตาลไม่สามารถนำไปเป็นถ่านหุงต้มได้ เลยคิดได้ว่าน่าจะนำมาผลิตเป็นถ่านดูดกลิ่นได้ เพราะจุดเด่นของทางตาลหรือก้านตาลมีลักษณะภายในเป็นรูพรุนเล็กๆเยอะ เหมาะสำหรับดูดกลิ่น จึงมีการศึกษาและพัฒนาจนได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งวิธีการผลิตและขั้นตอนก็มีดังนี้ นำทางตาลที่ได้ไปเผาในเตาถ่านจนกลายเป็นก้อนถ่าน แล้วเอาถ่านที่ได้เข้าเตาเผาเล็กอีกรอบเป็นรอบที่สอง เพื่อกระตุ้นให้ถ่านที่ได้สะอาดกว่าถ่านที่เผาแบบปกติหรือสะอาดบริสุทธิ์ ซึ่งสะอาดกว่าถ่านไบโอชาถึงหกเท่า ต่อมาก็นำเอาถ่านที่ได้มาเข้าเครื่องตีบดให้เป็นผง ก่อนจะเอาไปร่อนให้ได้เกล็ดถ่าน แล้วนำส่วนที่เป็นเกล็ดมาใส่บรรจุภัณฑ์ผงถ่านดูดกลิ่น
เกล็ดมาทำเป็น มามาทำเป็นบรรจุภัณฑ์ตัวนี้ครับ
โดยคุณสมบัติของถุงถ่านดูดกลิ่นของเรานั้น
อ่าถุงชาย อ่าตัวนั้น
ผงถ่านจะไม่ฟุ้งกระจาย และสะอาดบริสุทธิ์ มีผลการวิจัยรองรับจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
นี่ครับเราเราร่อนร่อนได้เกล็ด
นอกจากนี้ ยังช่วยดูดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์
เกล็ดแล้วก็มาใส่ถุงชา
เช่นกลิ่นอับ
ใส่ถุงชาเสร็จเราก็จะมามาใส่กับ packaging ที่ที่เราต้องการแล้วแต่เราจะทำ
กลิ่นชื้นกลิ่นเหม็น กลิ่นสารเคมี กลิ่นภายในบ้านที่ทาสีใหม่
ตรงนี้ก็จะสะดวกในการใช้งานก็คือ
ส่วนราคาเพียงถุงละ เจ็ดสิบบาท
อ่ามีที่แขวน
โดยถ้าใครสนใจ
ไปแขวนตามรถยนต์ตามห้องนอนตามตู้เสื้อผ้าตามห้องน้ำ
สามารถสอบถามหรือติดต่อได้ทาง Facebook
ได้หมดครับ
ณ จำปาทอง สายน้ำแห่งเสรีภาพ
ดูดกลิ่นที่ไม่ไม่พึงประสงค์คือ
หรือโทรศูนย์เก้าสอง
กลิ่นอับกลิ่นความชื้นกลิ่น
เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองศูนย์สี่
กลิ่นที่ว่าบ้านทาสีใหม่อะไรที่มีกลิ่นสารเคมีครับพวกนี้เขาจะเขาจะใช้ใช้
พี่รุ้ง ที่บ้านโป่งสามัคคีตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
พวกนั้นได้ครับ สำหรับคนที่รักสุขภาพเหมาะใช้ ความบริสุทธิ์ของถ่านตัวนี้คือได้รับผลวิจัยจาก มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีบริสุทธิ์กว่าถ่านไบโอชาถึงหกเท่าครับ ปกติเขาเขาจะใช้กันแค่ถ่านถ่านไบโอชา แต่ตัวนี้คือมีความบริสุทธิ์สูงกว่าเป็นถ่านกำมัน บริสุทธิ์กว่าถ่านไบโอชาหกเท่า อันนี้มีผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ไม่ได้พูดแบบไม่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 มี เอกสารอ้างอิงนะครับ ตัวนี้เรื่องจริงนะครับ